นักเรียนก็จะมีท่าอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีท่า อะไร
ทั้งหมดแถวตรง เอามือไว้ที่โต๊ะ อะไรเลยจ๋าสัปดาห์นี้เรียนเรื่องอะไร ข้าววันนี้ใครเอาข้าวมายกมือของใครเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อวาน
อย่าโยนใส่นะ มา สามสองหนึ่ง
เด็กๆสักวาหวานอือเลย
แล้วเตรียมตัว
รวมกันอีกแถว สุอุดมชื่อ
เรียนเรื่องอะไร คณิตอะคณิตเรื่องอะไร คณิตเรื่องอะไรคะ
การบวกและการลบนับที่มา
โอเคไหม รายงานนี้ องศาใช่รายงานนี้ไหมที่ผมบอกว่าผมส่งแล้วอะ
ทางออกทางออกเอาจะมีทางออกนะ
ใช่ไหม เออเอาตูดใส่เก้าอี้ เอาหัวเขายัดลงไปเพราะสมองมันเป็นสมองมันหัวเนาะแข้งขา
นักเรียนอนุบาลจำนวน10คนครบค่ะ
ป.1 นักเรียน14คนครบค่ะ
ป.2 จำนวนนักเรียน10คนครบค่ะ
3นักเรียนจำนวน13คนครบครับ
ป.4 นักเรียนจำนวน10คนครบค่ะ
ป.5 นักเรียนจำนวน10คนครบครับ
ป.2 นักเรียน5คนครบครับ
ป.3 นักเรียนทั้งหมด9คนครบครับ
อันนี้ก็ถือว่าเรา ซ้อมเรื่องการแผ่นดินไหวนะครับการแผ่นดินไหวซึ่งมันเราพยากรณ์ไม่ได้นะว่ามันจะเกิดวันไหนนะครับถ้าจะเกิดวันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้เนาะนะครับ เรื่องต่างๆเนี่ยเราต้องเอาตัวเองเนี่ยรอดไปก่อนเอาตัวของเราให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปช่วยคนอื่นนะครับ อยู่ใต้โต๊ะอยู่อะไรเนี่ยเพื่อป้องกันอะไรมันตกหล่นใส่บนหัวบนศีรษะก็ไปบอกกล่าวผู้ปกครองอะไรได้นะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ครับต้องขอบคุณคณะครูนะครับที่ให้ ความรู้กับนักเรียนเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือนะครับ ก็หวังว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะครับ เอาไปใช้ในชีวิตข้างหน้าได้นะครับ เอาตัวรอดได้ถ้ามันเกิดขึ้นจริง เนาะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยว